หมอมุกค่ะออกมาชี้แจงดราม่าแล้วนะคะ หลังจากที่คุณชอนเนี่ยเขาออกมาฟาดนะ ในเรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ ที่เป็นการเตือนภัยค่ะ ในเรื่องของการไปลองชุดต่างๆนานาเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ ขอเล่าย้อนให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคุณชอนแห่งแบรนด์ POEM นะคะเขาออกมาฟาดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอด้วย ก็คือเหมือนกับคุณหมอคนนี้เขาไปลองชุดที่ร้าน POEM นะคะ แต่ว่าเหมือนกับมีเจตนาในเรื่องของการทำคลิปเพื่อที่จะดึงยอดดึงกระแสต่างๆนานาค่ะ วันนี้ค่ะหมอมุกเนี่ยนะคะเขาออกมาแบบว่าออกมาบอกแล้วนะเล่าเรื่องราวแล้วว่าอะไรยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยคุณชอนเขาเล่าแบบ6ข้อพฤติกรรมต่างๆนานาใช่ไหมซึ่งสามารถไปย้อนดูได้ในอีกคลิปหนึ่งของเรานะ อันนี้เนี่ยคุณหมอมุกเขาออกมาพูดแล้ว โดยเขาบอกว่านี่ค่ะ สวัสดีค่ะจะเหตุการณ์ที่เจ้าของแบรนด์นะคะ ได้กล่าวถึงครีเอเตอร์แล้วก็แนบคลิปที่มีลักษณะคล้ายกับคลิปของมุกค่ะ ที่ได้โพสต์ไปเมื่อวันพฤหัสที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พร้อมกับข้อสงสัยต่างๆ เนื่องจากมุกเป็นครีเอเตอร์ที่ได้ไปลองชุดที่แบรนด์ POEM ที่สาขาพารากอนจริง จึงขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดดังนี้ค่ะ โดยเขาแบ่งเป็นข้อข้อ 1 คุณมุกบอกว่าเริ่มจากการที่เข้าไปดูชุดที่ร้านเจ้าของแบรนด์สาขาสยามพารากอนจริง จากนั้นมุกได้เข้าไปดูชุดเพิ่มเติมอีก 2 แบรนด์ และได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์จริงในขณะนั้น ซึ่งเป็นคลิปที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วในวันที่ 6 พฤศจิกายน มุกได้ตกลงซื้อชุดของ 1 แบรนด์ในวันนั้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงข้อ 2 นะคะ คือคุณมุกบอกว่าหลังจากที่คลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปเจ้าของแบรนด์ได้ติดต่อกลับมาจริงแล้วขอโทษแล้วก็เชิญมุกให้ไปดูชุดอีกครั้งนะคะ ที่สาขาเกสรนั่นเองมุกรู้สึกดี เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ใฝ่ฝันอยากจะได้ตั้งแต่แรก แล้วรู้สึกประทับใจกับการที่เจ้าของแบรนด์ติดต่อมาด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ข้อต่อมาในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน คุณมุกได้ตัดสินใจติดต่อกลับไปอีกครั้ง เพื่อขอเข้าไปชมชุดนะคะ ที่ร้านที่เกสรนั่นเองนะคะ และได้ทำการนัดหมายเพื่อลองชุดอีกครั้ง โดยวางแผนจะส่งมอบชุดที่ซื้อวันที่ 6 เนี่ยให้แก่พี่สาวค่ะ ก็คือที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อชุดมาแล้วของแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ของ POEM นะเขาตั้งใจส่งต่อให้พี่สาวนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยคุณมุกเนี่ยประทับใจมากค่ะ อย่างไรก็ตามชุดที่มุกและคุณแม่ชอบเนี่ยเป็นชุดสีแดง ซึ่งเรากังวลว่าอาจจะไม่มีโอกาสเหมาะสมที่จะได้ใส่นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเรามีการไว้อาลัยอยู่เนาะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อชุดในวันนั้นค่ะ แต่ด้วยความประทับใจในบริการมุกจึงได้ทำคลิปที่ 2 ขึ้นมา เพื่อขอบคุณและก็ชื่นชมทางแบรนด์อย่างจริงใจนั่นเองค่ะ และทีนี้ในวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ทางพี่สาวของคุณมุกได้เดินทางมาถึงกรุงเทพ และได้ไปลองชุดจากหลายแบรนด์ค่ะ รวมถึงเลือกซื้อชุดที่เหมาะสมกับตัวเขาเอง มุกเองก็ตกใจและเสียใจนะคะ กับคลิปที่มีการพาดพิงถึงเจตนาและพฤติกรรมของมุก มุกขอยืนยันว่ามุกไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้แบรนด์เสียหาย เพื่อจะขอรับชุดฟรีอย่างที่เป็นข้อสงสัยแต่อย่างใด ทั้งนี้มุกพร้อมและยินดีที่จะหารือกับแบรนด์เพื่อแก้ข้อสงสัยในทุกประเด็นตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะในทางบ้านฟ้าเนี่ยเขาก็ออกมาแบบว่าบอกว่าเห็นแบบพฤติกรรมของอินฟลูเอนเซอร์สาว ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็ออกมาเหมือนกับพูดประมาณว่าแบบในทำนองประมาณว่ามีการอินฟลูเอนเซอร์สาวเนี่ยมีการตะโกนด้วยต่างๆนานา มันอาจจะแบบไม่เหมาะสมนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ ก็คงต้องติดตามค่ะ ก็หวังว่าทางแบรนด์กับทางคุณหมอมุกเนี่ยจะได้คุยกันนะ แล้วก็แบบว่าได้เข้าใจแบบปัญหาที่แท้จริงว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่นะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายเลยค่ะ คอมเมนต์ได้ตรงนี้นะคะ กดติดตามเผือกม้อยใหญ่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเลยค่ะ อ่ะ มาเม้าท์มอยกันนะจ๊ะ